กันและครอบครัว ดูแลลูกเปรียบดั่งเจ้าชายน้องพร้อมทายาทของกันและพลอยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่เห่อลูกเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือกันตถาวรและภรรยาสาวอย่างพลอย ซึ่งลูกชายสุดที่รักอย่างน้องพร้อมตอนนี้เนี่ยอายุได้สี่เดือนแล้ว เรียกได้ว่าตอนนี้พื้นที่ใน ไอ จี ของพ่อแม่เนี่ยมีแต่รูปลูกจริงแล้วค่ะ โมเมนต์สุดอบอุ่นที่ทั้งคู่มักจะออกมาเปิดเผยให้เห็นกัน กับล่าสุดเนี่ยพากันไปเที่ยวทะเลครั้งแรกค่ะสำหรับน้องพร้อมเองเนี่ยก็ดูตื่นเต้นมากๆ ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเลยนะคะ เพราะว่าในการโพสต์ครั้งนี้เนี่ยทำให้ได้เห็นความหน้าตาดีของน้องพร้อมเป็นครั้งแรกละค่ะ ที่ใช้แววพระเอกมาแต่ไกลกันเลย โดยครั้งนี้น้องพร้อมเองเนี่ยก็มาฝากตัวกับพี่ปานาอาให้ได้เห็นกันด้วยละค่ะ จะเป็นยังไงสำหรับความน่ารักของเจ้าหนูน้อยลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ